เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง BanDyKit วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกโลกของโจรสลัด จะมาคุยถึงเรื่องตัวละครที่หลายคนอาจมองข้าม แต่บอกเลยว่าบทบาทและความสามารถของเขาโคตรจะสำคัญ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงอูซอปนักแม่นปืนประจำกลุ่ม ที่มีวิวัฒนาการสุดล้ำไม่แพ้ใคร อูซบในช่วงแรกที่หลายคนอาจมองว่าเขาเป็นเพียงแค่คนขี้ขลาดชอบโกหก และดูอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม แต่ภายใต้ความขี้กลัวนั้น เขาคืออัจฉริยะด้านการประดิษฐ์ และนักวางแผน เป็นนักแม่นปืนที่มีฝีมือไม่ธรรมดา จากลูกกระสุนดินธรรมดาสู่การใช้กระสุนดาวเขียวสุดล้ำ วันนี้จะพาไปดู 5 ท่าไม้ตายเด่นๆของอูซบที่เราทุกคนรักและประทับใจ และแน่นอนมาดูกันว่าท่าเหล่านี้ ในฉบับภาคไทยเขาเรียกกันว่าอะไรบ้าง เริ่มกันที่ท่าแรก ท่าที่เรียกได้ว่าเป็นลายเซ็นของเขาตั้งแต่เริ่มการเดินทาง นั่นคืออูซบโชกุน ท่านี้คือการยิงลูกกระสุนธรรมดาด้วยหนังสติ๊กคู่ใจ ซึ่งในยุคแรก ๆ จะเป็นกระสุนเหล็ก หรือลูกดินทั่วไป แต่ด้วยความแม่นยำระดับเทพของอูซบทำให้แม้แต่กระสุนธรรมดาก็สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างน่าทึ่ง แสดงได้ถึงพื้นฐานนักแม่นปืนของอูซบ ความเรียบง่ายแต่ตรงประสิทธิภาพ เป็นท่าที่ทำให้เราเห็นว่าอูซบไม่ใช่แค่คนโกหก แต่เขามีฝีมือที่จับต้องได้ ปรากฏในภาคอีสต์บลูอาราบัสตาและภาคอื่นๆ อีกมากมาย เขายังคงใช้กระสุนพื้นฐานในการโจมตีศัตรู มาต่อกันที่ท่าที่ 2 ท่านี้บ่งบอกความเป็นนักวางแผนของอูซบได้อย่างดีเยี่ยม นั่นก็คือกระสุนควัน อูซบจะยิงกระสุนที่ปล่อยควันหนาทึบออกมาทันที ที่กระทบเป้าหมาย เพื่อสร้างม่านควันปกคลุมพื้นที่ จุดเด่นของท่านี้ไม่ใช่แค่การโจมตี แต่เป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อชิงความได้เปรียบทำให้ศัตรูมองไม่เห็น สร้างความปั่นป่วน เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้โจมตี หรือใช้ในการหลบหนี ปรากฏเด่นๆ คือในภาคอาราบาสตาตอนที่เขาร่วมมือกับชอปเปอร์ต่อสู้กับมิสเตอร์โฟและมิสเมอรี่คริสต์มาส การใช้กระสุนควันทำให้พวกเขาสามารถพลิกสถานการณ์ได้ มาถึงท่าที่ 3 ท่านี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของอูซบนั่นก็คือกระสุนไฟ อูซบจะยิงกระสุนที่ปล่อยเปลวไฟออกมาเพื่อกระทบเป้าหมาย สร้างความเสียหายจากไฟ หรือใช้เพื่อทำลายสิ่งกีดขวาง จุดเด่นของท่านี้แม้จะเป็นท่าที่เรียบง่าย แต่กระสุนไฟมีบทบาทสำคัญที่สร้างความประทับใจให้แฟนๆทั่วโลก โดยเฉพาะฉากใน anime Enies Lobby ที่อูซบในคาบโซเงคิงยิงกระสุนเผาธงรัฐบาลโลก นั่นคือการประกาศสงครามกับโลกทั้งใบ เพื่อช่วยโรบิน เป็นฉากที่โคตรจะเท่และทำให้ทุกคนยอมรับในความกล้าหาญของเขา เดินทางเข้าสู่โลกใหม่ อูซบได้พัฒนาความสามารถขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการใช้กระสุนดาวเขียว ซึ่งหนึ่งในท่าที่โดดเด่นก็คือ กระสุนดาวเขียวแซกซาบิชิ หลังจากฝึกกับเฮราเคิลบนหมู่เกาะโบนิน อุซบได้เรียนรู้การใช้ป๊อปกรีนหรือกระสุนดาวเขียว ซึ่งเมื่อยิงออกไปจะงอกพืชพันธุ์รูปต่างๆทันที ถ้าแซกซาบิชิจะเป็นพืชที่มีลักษณะเป็นกิ่งก้านแหลมคม พุ่งเข้าโจมตีหรือแทงศัตรู จุดเด่นก็คือ นี่คือการยกระดับของอูซบจากกระสุนธรรมดาสู่การควบคุมธรรมชาติ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ก้าวกระโดดทำให้เขามีท่าโจมตีที่หลากหลาย และคาดเดาได้ยากขึ้น ปรากฏในช่วงหลัง time skip และใช้ในการต่อสู้กับศัตรูต่างๆ เช่นในภาคพังฮาซาร์หรือเดสโรซา และมาถึงท่าสุดท้ายใน list ของเรา ท่านี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอูซบสามารถรับมือกับศัตรูจำนวนมากได้ นั่นคือกระสุนดาวเขียวแล็กเป็นการใช้กระสุนดาวเขียวอีกชนิดหนึ่ง เมื่อยิงออกไปแล้ว จะงอกพืชพันธุ์เถาวัลย์ขนาดใหญ่ หรือโครงสร้างพืชที่แข็งแรง เพื่อใช้ในการจับยึด หรือทำลายเป้าหมายเป็นวงกว้าง จุดเด่นของท่านี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการควบคุมพืช เพื่อใช้ในการโจมตีแบบเป็นวงกว้างหรือแบบหมู่ทำให้เขากลายเป็นนักสู้ที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้า กับศัตรูจำนวนมากได้ดี ถือเป็นท่าไม้ตายที่ทรงพลัง และพลิกสถานการณ์สำคัญได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 ท่าไม้ตายของอูซบจากนักแม่นปืนที่ใช้เพียงกระสุนธรรมดา สู่การเป็นเทพอูซบผู้ควบคุมพืช และเป็นนักกลยุทธ์ที่หาตัวจับได้ยาก การเดินทางของอูซบสอนให้เราเห็นว่าไม่ว่าจุดหมายเริ่มต้นของเราจะเป็นยังไง หากมีความมุ่งมั่น และไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เราก็สามารถเติบโตเป็นคนแข็งแกร่งและสำคัญได้เช่นกัน ทุกคนชอบท่าไหนของอูซบมากที่สุด หรือมีท่าไหนที่อยากให้พูดถึงอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BanDyKit เพื่อรอติดตามคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ